กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์โคยงวันนี้จะมารีวิวนี่นะส้มตำไทยนะฮะส้มตำไทย นะนี่นะฮะเมนูแซ่บๆอร่อยๆบ้านๆนะฮะส้มตำไทยนะ นะเขาเรียกส้มตำนะแต่ใช้มะละกอตำนะฮะนี่นะฮะเมนูอร่อยๆฮะ ส้มตำไทยส่วนประกอบต่างๆนี่จะเขียนไว้ใต้คลิปนะ เพื่อนๆก็มาชมและทำรับประทานได้เลยจ้ะ เนี่ยส้มตำไทยนะครับเมนูอร่อยๆน่ารับประทานฮะ ส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปนะฮะ เพื่อนๆก็ไปชมและทำรับประทานได้เลยกับสูตรครัวคุณย้งนะฮะทานแล้วจะกิ้วๆกับกาบเลยนะฮะอร่อยๆนะ ซูดๆเลยนะฮะนี่นะฮะ เมนูอร่อยๆน่ารับประทานฮะ ส้มตำไทยนะฮะนี่นะฮะตำไทยนะครับ เมนูอร่อยๆน่ารับประทานนะ นี่นะส้มตำไทยนะส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปนะฮะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อไปก็ละอย่าลืมช่วยดูเป็นกำลังใจให้ท้ายคลิปด้วยจ้ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละกิ้วๆหอมกรุ่นจ้า